ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชได้มีการสานต่อโครงการพระราชดำริ โดยมีการดำเนินการจัดทำแปลงสาธิต จัดทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ และได้ใช้เมล็ดพันธุ์ดีในการปลูกและขยายพันธุ์ต่อไป อีกทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในนาแปลงใหญ่ เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร และส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผักสวนครัวควบคู่ไปด้วย
กลุ่มนาแปลงใหญ่ก็ได้ สนองพระราชดำรินะครับโดยการ ทำ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ นะครับแล้วก็ทำการเกษตรอื่นในลักษณะของไร่นาสวนผสม แล้วก็ในแนวทฤษฎีใหม่ นะครับซึ่งมีนาข้าว เป็นหลักซึ่งตรงนี้นะครับ เกษตรกร นาแปลงใหญ่เนี่ย นอกจากทำนาเนื่องจากว่าการทำนาเนี่ยนะครับ มันไม่ เพียงพอต่อการ เลี้ยงชีพในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเกษตรกร จึงใช้หลัก การเศรษฐกิจพอเพียงใน ตามศาสตร์พระราชาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับ ในการที่จะ ทำการเกษตร แบบ ไร่ไร่นาสวนผสมนะครับซึ่งจะทำให้มีรายได้ แล้วก็มีผลผลิตเพิ่มขึ้น นะครับตรงนี้เราจะ สอนในการที่ใช้หลักการพอเพียงนะครับก็มีการอยู่แบบพอเพียงซึ่งสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขตรงนี้ก็ เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ร่วมกับนาแปลงใหญ่
ตอนนี้ก็ เกษตรกรของเราที่เป็นสมาชิกแปลงใหญ่ก็แนะนำให้คนที่มีความ เหมาะสมกับพื้นที่แต่ละราย บางคนก็เลี้ยงแพะ เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ก็ก็ถือว่าเป็นเลี้ยงปลูกพริกพริกอย่างนี้แหละ ตอนนี้พริกก็ก็ถือว่ามันราคาก็อยู่ได้อยู่ เลยก็สามารถ เสริมสร้างรายได้ของเกษตรกรที่ว่าเรานำน้อมนำศาสตร์ของพระราชาเนี่ยแหละเข้ามาช่วยตรงนี้แหละ เพื่อได้ให้เกษตรกรของเราไม่ต้องเสี่ยงกับเรื่องราคา ถ้าอย่างหนึ่งอย่างใดเราเกิดเป็นภาวะเสี่ยงว่าราคาถูกเราก็อยู่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ถือว่า ฐานะของของเกษตรกรก็ก็ก็น่าภูมิใจอยู่เขาก็โอเคอยู่ ที่เราได้ได้ทำตรงนี้ขึ้นมาได้รวมตัวกัน สมาชิกของเราก็หนึ่งแปรรูปหน่อไม้ แต่ในในกลุ่มของเราก็คือเราให้สมาชิก ทำข้าวไว้เพื่อบริโภคเอง และก็เก็บไว้เพื่อสีจำหน่ายให้กับเพื่อนบ้านและในชุมชนของเรา เพื่อสร้างรายได้ ขึ้นมา จากที่เราขายเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว ขายข้าวเปลือกอย่างเดียวเราได้มาแปรรูปและขาย ได้ได้ราคามันสูงขึ้นอย่างน้อยๆเราก็เพิ่มเพิ่มรายได้ขึ้นมาได้ได้อยู่ได้
โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ก็เพื่อต้องการให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันทำอย่างเป็นระบบ มีการบริหารจัดการร่วมกัน และร่วมกันจำหน่าย โดยมีตลาดรองรับที่แน่นอน โดยยึดหลักของศาสตร์พระราชาในนาแปลงใหญ่ควบคู่กันไป เพื่อสร้างรายได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
คือ ในส่วนของศูนย์วิจัยข้าว ในเรื่องของนาแปลงใหญ่นะครับ ก็เราได้มาส่งเสริมให้เกษตรกร ใช้เมล็ดพันธุ์ดี นะครับเป็นการเพิ่มผลผลิตอย่างหนึ่งนะครับและก็เป็นการ ลดต้นทุนอย่างหนึ่ง การดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องและเหมาะสมการกำจัดโรคและแมลง ศัตรูข้าวที่สำคัญนะครับและก็ แนะนำในเรื่องของการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้อง นะครับช่วงเวลาที่ถูกต้องและก็ตลอดจน วิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ
ก็ตอนนี้เราได้ คือได้ได้ ราคาที่ ที่มันดีขึ้นทำเมล็ดพันธุ์และก็ได้ทำข้าวคุณภาพให้ขายกับโรงสีและก็ทำข้าวที่ โรงสีเขาต้องการเพราะได้มาประชุมกลุ่มกันทุกครั้งภาครัฐก็ได้มาเป็นพี่เลี้ยงด้วยให้เป็นกำลังใจให้เราเราขาดอะไรต้องการอะไรที่ว่ามันมีปัญหาอยู่กับเรื่องเรื่องนาแต่ละด้านเราก็สามารถ ขอขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องมามาช่วยเราได้ตรงนี้ผมอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณทางทางหน่วยงานเขาภาครัฐ แต่ผมเองก็ต้องคุยกับสมาชิกว่าเราต้องต้องมีความพร้อมและต้องต้องช่วยกันให้ได้ไม่อย่างนั้นเราไม่ไม่สามารถเดินไปได้หรอกต้องจับมือกันไปตามความตั้งใจของเราและก็เราไปเป้าหมายเดียวกันเลยผมบอกอย่างนั้นคือคือผมความตั้งใจ